สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ South China Morning Post รายงานนะครับว่าจีนนั้นได้จัดทำรายงานประเมินทางกฎหมายครั้งแรกโต้ปฏิบัติการเสรีภาพการเดินเรือของสหรัฐว่าเป็นการบิดเบือนกฎหมายระหว่างประเทศรัฐบาลจีนนั้นได้โจมตีปฏิบัติการเสรีภาพในการเดินเรือของสหรัฐในรายงานประเภทแรกของตนรายงานฉบับนี้การประเมินทางกฎหมายเกี่ยวกับเสรีภาพในการเดินเรือของสหรัฐเป็นการศึกษาอย่างเป็นทางการประเภทแรกที่ตีพิมพ์โดยจีนและแสดงถึงความต้องการที่เพิ่มขึ้นในการท้าทายสิ่งที่จีนเรียกว่าการทูตเรือปืนเสรีภาพในการเดินเรือของสหรัฐขาดพื้นฐานในทางกฎหมายระหว่างประเทศและบิดเบือนการตีความและการพัฒนากฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงรายงานดังกล่าวท้าทายจุดยืนของสหรัฐบนพื้นฐานหลายเรื่องด้วยกันโดยระบุว่าสหรัฐนั้นสร้างแนวคิดทางกฎหมายหลายประการหนึ่งในนั้นคือน่านน้ำระหว่างประเทศซึ่งไม่มีอยู่ในกฎหมายทางทะเลร่วมสมัย รายงานยังระบุเพิ่มเติมว่าปฏิบัติการเสรีภาพในการเดินเรือเสี่ยงที่จะคุกคามสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคด้วยกำลังทหารและทำลายระเบียบทางทะเลระหว่างประเทศแสดงถึงความผิดกฎหมายความไร้เหตุผลและมาตรฐานที่ซ้อนอย่างชัดเจนรายงานยังรายงานเพิ่มเติมนะครับว่ากองทัพเรือสหรัฐได้เข้าไปในน่านน้ำอาณาเขตของรัฐอื่นทั่วโลกซ้ำแล้วซ้ำเล่าและต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีโดยมีเป้าหมายเพื่อท้าทายข้อกำหนดที่ว่าเรือรบต่างชาติต้องแจ้งล่วงหน้าหรือได้รับอนุญาตก่อนเข้าสู่น่านน้ำอาณาเขตนอกจากนี้ยังโจมตีการตีความฝ่ายเดียวและสุดโต่งของสหรัฐเกี่ยวกับเศรษฐกิจจำเพาะโดยเฉพาะระบุว่าสหรัฐนั้นพยายามนำแนวคิดเสรีภาพในทะเลหลวงมาใช้อย่างเต็มรูปแบบภายในเขตเศรษฐกิจจำเพาะเพื่อรักษาผลประโยชน์ทางอำนาจครอบงำในมหาสมุทรของโลกโครงการเสรีภาพในการเดินเรือของสหรัฐได้รับการจัดตั้งอย่างเป็นทางการในปี 2522 ในช่วงสงครามเย็นมุ่งเน้นไปที่ทะเลแคริบเบียนและเมดิเตอร์เรเนียนเป็นหลักแต่ในทศวรรษ 1990 จุดโฟกัสได้เปลี่ยนไปสู่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกรวมถึงช่องแคบไต้หวันและทะเลจีนใต้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการเพิ่มปฏิบัติการเสรีภาพในการเดินเรือในทะเลจีนใต้ที่มีการแย่งชิงเพื่อยืนยันว่าเส้นทางน้ำเหล่านี้เป็นเส้นทางระหว่างประเทศซึ่งจีนนั้นอ้างสิทธิทางประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ของเส้นทางน้ำแห่งนี้เสรีภาพในการเดินเรือเป็นหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งโดยทั่วไปแล้วประเทศต่างๆไม่มีสิทธิ์ที่จะแทรกแซงเรือของกันและกันตามการรายงานกล่าวหาว่าสหรัฐเน้นย้ำด้านเดียวเกี่ยวกับกิจกรรมทางทหารในแนวคิดเสรีภาพในการเดินเรือของตนเมื่อเสรีภาพในการเดินเรือของสหรัฐอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ทางทหารและยุทธศาสตร์อย่างสิ้นเชิงและถูกใช้เพื่อขู่และกดดันรัฐอื่นมันได้เปลี่ยนรูปไปเป็นเสรีภาพในการข่มขู่ทางทหารอย่างสมบูรณ์นั่นคือสิ่งที่รายงานระบุกันเอาไว้สหรัฐบอกว่าปฏิบัติการของตนเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศรวมถึงอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลแม้ว่าสหรัฐจะไม่ได้ให้สัตยาบันก็ตามรายงานประจำปีล่าสุดของเพนตากอนเกี่ยวกับเสรีภาพในการเดินเรือระบุว่าจีนเป็นเป้าหมายหลักในบรรดา 11 ประเทศหรือภูมิภาคโดยมีการอ้างสิทธิ์ที่ถูกท้าทายมากที่สุด ปฏิบัติการเสรีภาพในการเดินเรือของสหรัฐมักก่อให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นในหลายกรณีที่รุนแรงนำไปสู่อุบัติเหตุทางทะเลและทางอากาศ รายงานนี้ริเริ่มโดยสถาบันกิจการทางทะเลของจีนภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติจีนและเสร็จสมบูรณ์ในความร่วมมือกับสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยหลายแห่งรายงานระบุว่าจีนนั้นเป็นเป้าหมายหลักของปฏิบัติการของสหรัฐในพื้นที่ทะเลจีนใต้ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาแม้ว่าสหรัฐจะกล่าวซ้ำๆว่าปฏิบัติการเหล่านั้นไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะ รายงานของจีนยังกล่าวหาว่าสหรัฐนั้นนำกฎหมายระหว่างประเทศตามประเพณีที่อ้างอิงมาใช้โดยอิงกับแนวคิดที่สหรัฐสร้างขึ้นและมาตรฐานที่กำหนดเองซึ่งไม่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศและแนวปฏิบัติของรัฐจำนวนมากสหรัฐใช้ข้ออ้างเหล่านี้เพื่อพยายามอย่างเต็มที่ในการจำกัดสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมของประเทศอื่นเพื่อบรรลุเสรีภาพที่ไร้ข้อจำกัด